ถือด้วยนะ ฝากเนี่ย
สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ขบวนนะครับมาถึง พื้นที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเตรียมสถานที่ฝั่งนู้นให้ก่อน แล้ว
เทก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็คันนี้จะเป็น หินนะครับหินอะไรนะหินเคียริง
อ๋อ นี่ครับภายในบริเวณ วัดป่าบัวหงนะครับตำบลบัวหงอำเภอ ราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ถอยเข้ามาก่อนเดี๋ยวให้รถจอดก่อน เพื่อความปลอดภัยของเรา นะครับ
นี่ครับนำทีมโดยท่านนายกนะครับมาเองเลยครับ สุดยอดเลยครับ ตามมาด้วยเจ้าโจ๊กเกอร์ครับ เสี่ยพีทสุดหล่อ จากเมืองบั้งไฟโกยโสธร แคบหน่อยครับ
ไอ้วูด เสียพีติดแล้ว
แคบหน่อยงานนี้
เลี้ยงแพะบ่ คือห้อง
โอ้โหมีเสียว มาเรื่อยๆครับ
ตรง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  ตรงมา
โอ้โหโอ้เอาแล้วครับ
ตรง
ติดหรือเปล่าติดหรือเปล่า
เลยเลยเลย
เลยที่ไหนพี่ศรีสะเกษ
มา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  เอาไปลงมาเสร็จไปจอดตรงนี้นะของเสียพีทอ่ะสองคันเดี๋ยวผม ครับครับเอาไปลงก่อนเลย
มี10 ล้อ2 คันนะครับ หิน นี่สวยงามเลย เอาไหนเอ่ยเทไหนเอ่ย โอ้ติดกิ่งไผ่อีกแล้วครับ เสียโบ เสาธงไปเกี่ยวกับ ต้นไผ่ครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าโจ๊กเกอร์นะครับของเสี่ยพีท ทีเด็ดเมืองบั้งไฟโก้ เทกันก่อนเลย1 ใน 50 บวกบวกนะครับ50 คันบวก สำหรับพระป่า สายบุญอิฐหินปูนทรายในวันนี้ เอาเลยบ่เอาเลย ทีเด็ดเสี่ยพีท จากบริษัทอภิสดาคอน
บ่ได้หรอกเขาคุยกันแล้ว
ตัวนี้จะเป็นหินที่กัดออกจากถนนลาดยางครับ ภาษาช่าง ภาษาวิศวกรเขาเรียก หินเคลียริงอะไรประมาณนี้แหละครับ หินรีไซเคิลอะไรประมาณนี้ วัตถุประสงค์วันนี้ก็ เทถนนนะครับบริเวณรอบๆวัด เพื่อประโยชน์ในการสัญจร ของชาวบ้านนะครับ
มันหนาสิเดี๋ยวเขามาเคลียร์อีก
มันไม่ลงได้นี่ ยกอีก โอ้ลงกองใหญ่เลยทีนี้ ไฟนี่ตกแต่งประดับประดาสวยงามครับ
ผมมีรถไถไหมหรอ รถไถผมมีเลยหรอ
เรียบร้อยครับ ทีเด็ดเสี่ยพีท จบไปครับคันแรกครับ รอรถไถมาเคลียร์แล้วก็จะทำการเอาไปจอดด้านในนะครับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ